สบายดีพี่น้อง สบายดีว่าจะพูดทุกคนพี่น้องเอ้ยนี่หมากยังพี่น้อง หมากไฟหมากไฟ
ไผ่บ้านนอก
ไฟบ้านนอกเด้
หมากข้อพี่น้องเอ้ย
อ
มาขาตั้ง
อืม
อุ้ยนอนตื่นแล้วป่ะแม่
เบิ่ง เออตื่นมากลิ่นอยู่แล้วเดียวมัน
กินสมนี่พี่น้องเอ้ยบาท
สวัสดีพี่น้อง กินสม
กัดกัดกัดแต่เทือละครึ่งเทือละครึ่งกินเลยนะเห็นเขาเห็ด
มามามาไปไป มาเคาะนี่
ไอ้ลางลงนะคุณดาว
มา
เป็น
สบายดีพี่น้องลงรถอยากลงก็ลงรถ
ตาหนึ่งวัน
ลงเสียบวงแล้ว
เอาใส่บวงลงใส่บวง
สดเลย อืมหลังมันบวม
เอา จะมาสิทธิ์กัน
น้ำมันลายจุดๆเลย
ดูไผ่สีสดเอาไปเอาบวงเด้อไผ่สีสดคืออหลีไปเด้อ ไผ่สดจำบ่ต้องเอา
อื้อหือ
มาเอามา
ไป
มาพี่น้องมา
อืม คิดแถว
อืมกินทั้งเปลือกมันเบิ่ง
อื้อหือ
ไปดิป่าลูก
อืมเลยไปเอาบวง
ไปใส่
เนื้อลายมาคอตุน
กินมันหลาย
อ้าย ส้ม
มันอยากแซ่บที่กระรสดีแล้ว
ขนุนหายบ่แซ่บบ่
เช็คแถวเลย ล้างน้ำ
นี่พี่น้อง
แล้วดิป่าลุง
เอาหน้าเถอะ นี่แต่เนยเนาะอืดอืดได้มีในน้ำคนเดียวนี่ว่าสิบอื่น
จะอื่นเยอะ เนี่ย
ก็บอกกลัวที่มันถามว่าแล้วเบิ้ง
กินแล้วก็ปลูกไว้น้ำป่านกูหมัก
จะคอยไว้
อืม
ยังไป
ปานอยู่มาก่อน
อืม
กินกับแจ่ว
มันซุกได้เนาะตัวลงห้างมันยังหน่อยมันทันซุก
อื้อหือ
อืมกินกับกวดแค่ กินสมเท่านั้นนะ
ปีน่ะเขาจะเอาไปขายโคตัวนี้ เอามาโคแต่ละส่วนตัวก็เขาไปว่าเธอไปแล้วมาเข้าไปขายเขา
เออเว้ย
ป้าดลิน จัดหนักเลย ตะกี้แข่งแข่งกันบอกกับน้องเนย
อำนาจ อำนาจ
สวัสดีพี่น้อง ไปก่อน
อย่าเลย
ยาอะไรไม่เท่านะ
ว่าจิงไพ่ได้เนาะ
โอ้ตีงบ่ชูนหน่อยหนึ่ง เหลือหมด
โอ้โหดาวจะเต็ก
มันแนมเบิ่ง
แล้วกินกับโพ่กับโพ่
บ่กินน้ำบ่ได้มันแข็งเนาะ มันจะจานเขาให้มา
อื่นบ่เลยจ้ะ
อืม
อืม
หยัง
มักครับว่ะ
ไอ้จม แมว เอฟอ่ะ
อืม
มะกล้วย
ให้เพิ่นมา อืมมันเห็ดแล้วบัด
ค่ะ
โตลงไปกับโซด
น้ำของน้ำเก็บสิบ่มีเด้อ
อืม อื้อหือ ลองมันหย่อยด้วยนะ
อ้าเจียวเผ็ดจังเลย
สี่คน กูหาออกแล้ว
สีนี้ได้ป่าวะหกผูหก
โอ้หัว
ไปว่า
บูได้มอหน่อยๆนี่กู
หกบ่หำ หกคนบ่
หยดหน่อย
ผู้ชายสอง
จะหลีดหายไปใช้เคยเห็นแต่ซี่จ้ะ บ่
เจ๊ก
จะหลีดกับขบอยู่นะคือว่าว่าซี่ซะ
จะวางคอยไปได้แล้ว
หาคนยังวะหกออกยังวะ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้า
อ้าวน้อยๆใส่นี่
สี่คนเนาะคนนั้นเนาะ
อืม
อ่ะคนน้อยๆใส่ เอ้ย
นี่ก็เป็น
อืมเลยก็พอเหี่ยว
เกี่ยวเผ็ดต้องงานเนี่ย
เต็ม เกี่ยวเผ็ดกับนั่นน่ะ
น่ะเด็กวายตาแม่ อืมจำสินอน บ่
ไม่เป็นหรอก
นอนไปสุที่สุแดนพูดยากขึ้นมอนถูกไว้ ยากขึ้นเด้อ ไปนอนมอนไป
อืมมีแต่เจ๊เนี่ยนะ ซอยไข่มุกไปทางไหนบ่ล่ะ
โจรหลักละ เอา
โอ้ของแท้เลย
เสียงกัน
นี่ห้าวก็ได้
อ่า
มึงนั่งสองสามเอ็ดได้เขา ตายกับไผ่เขาจะทอดสีแดงเนาะ ที่เลย อ่ะเออ
อ้าว
วิ
เมื่อแรงก็มีอยู่จ้ะ
กินเปลือกมันนั่น
อืม
ดาวจะกินเปลือกมันบอก
แรงก็เบิ่งอีกแล้วขัดคนบนตุก
ตา
อืม
น้ำลายแตกเลยเลย
น้ำบ่แมน
อี
น้ำมาขอโพง
อืมขากเอาอยู่พี่น้องมาขอต้นหนึ่ง
อันแค่เขียวนี่ดูค่ะ
อืมหมากใหญ่เลย
โอ้ยฉันว่าบึงหนา
อืมเดี๋ยวเอาให้ดู
อ๋อถุงนั่นเลย
อืม
น้ำมันอันนั้นมีดบ่
ขวดมันใหญ่
เกินไป
กลับกลับไปเผื่อเพิ่น
คุณลูกจะเอาหมูไปกินได้ลูกเอ้ยอย่ากินหมูเด้อ
ลุดลิด ลุดลิด ลุดลิดอยู่เผื่อเพิ่นสิได้หน่อยหนึ่ง
อย่ากินหมูเด้อ
หมูกินเบิดสิเป็นกระโตกอะยังลุดลิดลุดลิด
เป็นห้องยาบ่ อืม
ของแท้ ส้ม
ว่าต้องการว่าส้ม กินมะกล้วยกับกับ
อืมโถตดตด บึดอีกเลย
นี่
เฮ้ยอีหยังนี่น่ะ อ่าโถ
อันนี้ก็สองอันมะขอก็สองอัน
อืมเป็นเลย
ให้อุดอุดหมูหน่อยให้อุดออกมา
หนึ่ง
เด้อ หมูน้อยหลักอุดออกบ่เห็น อ่ะแนมไปอีกแล้ว
ป่า
เออเออเออ
อ่ะหาตีนไปดิหาตีนหาตีนหน่อย
ไป มึงพยอมไปเลย
หาตีนหน่อยให้นี่
อืม
อืม
มสุดท้ายวันเลย
สุดยอด
อ่าสิพอนะ
มันยังจะบ่อยากว่าบ่หัน
อื้อหื
บ่ปาก
อ
โอ้ยบักขอไพ่อันนั้นน่ะ
หืม
หมอกแค่น่ะ
ขอไพ่อะ
หมอกเต้าเขาจูบบ่นี่
เออนางซากี้สลัดเลย
ไปเฮ็ดเฮ็ด
เดี๋ยวมันจะเปื่อนมือ
อืม
อ้าวคือจำมาซองซะ
พากันมึง พากันมึงโทรศัพท์ซับบ่โทรศัพท์
โทรศัพท์
แบบมือเปื่อนมือเปื่อนแหละ
กินได้เดียวเพิ่นเกิดเกิดยากซ่ารูดไปรูดมาตกสารพัด
อย่าผ้าบว้ก
โอ ยกินยากคนได้กับโบกินซะ
มันปกล้าอื่นไหม
อ้าว
น้อย
ว้าย
โอ้
นี่ไง
ยแรงนะ
สองเถื่อเลย
สาม
จานอะไรบ้างเนี่ย
เออมิ้นอยู่บ่เนาะเบิกของเธอผมก็
ก็เบิ้ง ของแท้ของปลอม
ของแท้บ่ดิ
ของแท้แท้ว่า
ลองกลืนมึงด้วยแม่
อาคาเลยอาคาคาเลย
กูเดี๋ยวจะจิตใจเลยด่ะ
อืมนะ
เอากินให้เบิ่งแน่เลย เบิ่งละบ่ เนี่ย
บอกตาเขาเงา
โอ้
อืมแล้วอื่น
โอ้ โอ้แปะ
อืมมันกะอื่นเนี่ย
ไอที่บอกกะอื่น
กะได้อื่นเลย อ่ะ มีแต่เจ้าให้กินมาขอบอื่น
ไงชากะอื่นสิ อืม
อันนี้ปากเด้อ อันนี้ปากเด้อยุ่งสิเห็นเด้อ
อืมจริง
ยังมันสิเห็นเด้อ
มาชากินนะ
คือบ่คือออกก่อน
อืมแต่ค่ะกัน
คือ
นี่มีในน้ำปลาอะไร
คือคนถือก็โอ้ยแม่
อ่า
ยังหัวแข็งบ่นี่ จับหน้า
อ่าบอกให้เด็กเจ้
เอากินน้ำก่อนบ่
มองแรงกระเป๋าท่านเอ้ยตาคุณแล้ว
อืม
มาท่านเรียนนะเจ้า
เนยป่ะนะพะดา
เอ๊ะจะไปบ่ได้วันนี้
ปึ้ง ปึ้งหัว
เนยไปเลย
ไป
ปึ้ง
บ่ได้ ได้ละ
เดี๋ยวเพื่อน
ปึ้ง
โอเค
อ่ะปึ้ง ปึ้ง อันยังนะปึ้งน่ะ
อืม
อ่ะปึ้ง
ว่าสิกินจนเบิดกระโตกน้ำให้มันสองทำนายคือหานาย
ปึ้ง
อืม
มูมาจากไหนเลย
อะไรแขวคือ
ว่าเทือละหาเนาะดิ
เธอหาเธอหก
เทือละหา
แขวคือออกหน่อยแค่หาม
หาหาเทือหกหาหกสามสิบสี่สิบห้าสิบใน
น่ะโอ้ยเจ๊เบิ่ง
ปึ้ง
ข้างล่างกับร้านก็จะหน้าน้ำเนาะเออ
กินเป็นอันนี้เลย
อ้าวออกอีกแล้ว
อันน้องพลาเนาะ
ปูนแห่งดังแห่งแห่ง แห่งออกตลอดบัดนี้ ปึ้ง
เลยค่อยฟัง
ปึ้ง
ไปไปกินน้ำมันนะ
ตัวเข้ามาใหม่อีกแหละหัวเลยนะ
ปึ้ง ไอ้หัว อ่ะปึ้ง
พอละกินสี่ห้าสิบหน่วยพอละ
โอ๊ยไอ้แก
อ่ะปึ้ง
โอ๊ยเออ
ปึ้ง ปึ้ง
สุดยอด พอพี่น้อง
แต่ปีเป็นแถวหน้า
กินหลายคนนี้เดียวมันเข้าห้องน้ำมันบ่ทัน เจ็ดดิ
นี่อันนี้มันมัน เฮ้ยนี่นี่พ่อเก่ง เราอยาก
ฮะ
พ่อเก่ง
อย่าลืมไป
ในบักคอไปสิในบักคอมันสิขึ้นลึกจ้ะ
ปึ้ง
ไปเร็วไปเร็ว จะหัวนะ
คิ้วจะคือใหญ่
หัวเลยนะ
บ้านคิ้วทะลุแท้
วันนี้กินหลายอะไรได้พี่น้อง
ไปเราค่อยผายหัวเลย
กระโดด ก็ตูด
หาตัดผมกับบ้าน
ปึ้ง เอ้ยหัว
ถ้าเราสอนแล้วแยงมันได้เท่าไหร่ แม่ทามเบอร์ขัดมัน มันแยงมาสอน
อ่ะปึ้ง
กุ้งในรองค่ะน้องน้อยก็นักค่ะ
เดี๋ยวเบิ้ง
อ่ะปึ้ง
เอาเด้ออ่ะ
โอ้ยเด็กหาย
อ่ะบาทนี่ก็คือ
ว่างไหวก็ยังได้เลยเอ้ย
อันน้องมาแชร์ในพาตู้เย็นน่ะนะ
บ้านี่บ้า นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเอาออก
เข้มข้นคักเขาเห็นอันนั้นเนาะ
นะ มันที่ว่าปึ้งปึ้ง
เอาลงเลยลิ้นมันกะ
อ่ะจริง
โตโลดบัดนี้
อ่ะจริงจริงจะอาปากเลย
อืมเข้มข้นคักเนาะ
อะไรเนี่ย
ท่านผู้ชมทำเอาใส่น้องที่มึกแหละ น้องที่มึกแล้วจ้ะ
เริ่มใส่หน่อยบัวให้เป็นยังที่ทนบัดนี้
บวงกันเด้อ มึงบัวาน เนี่ยย่างไปง่าย
อืม
หวานเรากิน
แต่ละเฮ็ดจะดิ
โอ้ย
เฮ็ดเจ้าดิเฮ็ดเจ้าดิ อ่าตัวเห็นมาข้อบ่นะ มันดักได้บ่เนาะนะเนาะ
แซ่บแห้งพอกันคลิปหน้าเลยปะลุง
เดี๋ยวได้โอ้ย
อ่ะไป
บาย
อ่ะบายบายอ่ะสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็โดนเอง
ตื่นนอนแล้วครับผม
อ่ะสบายดีนะครับ
กินข้าวไม่ได้ครับ
สบายดีนะครับที่เขาก็ไม่ได้